ในข้อที่แปดนะครับนะเขาบอกว่าตัวเส้นรอบวงอ่ะ ยาวหกสิบหก ขณะที่ความยาวส่วนโค้งอันนี้เป็นเรื่องความยาวด้วยกันนะลูก เป็นเรื่องความยาวด้วยกันเพราะฉะนั้นมันเทียบกันได้เลยนะ มันเขียนเป็นสัดส่วนเทียบกันได้เลยนะความยาวส่วนโค้งจาก A ถึง B เทียบกับตัวเส้นรอบวงเนี่ย มันเป็นสัดส่วนอันหนึ่งเลย ตอนนี้ไอ้เจ้านี่คือยี่สิบสองไอ้เจ้านี่คือหกสิบหก ซึ่งถ้าลูกลอง ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำเนี่ยมันก็คือได้หนึ่งในสามใช่ไหม เอาแม่สิบเอ็ดตัดได้สองได้หกเอาแม่สองตัดซ้ำ ได้หนึ่งส่วนสามถ้าคนที่ท่องแม่ยี่สิบสองได้เขาก็แม่ยี่สิบสองตัดเลย หนึ่งในสาม จากตรงเนี้ย ลูกควรรู้แล้วอ๋อเฮ้ยอย่างเงี้ยมันก็ไปมีผลกับพื้นที่ sector พื้นที่ sector ก็ต้องเป็นแค่หนึ่งในสาม ของพื้นที่วงกลมทั้งวง พื้นที่ต้องเทียบกับพื้นที่ พื้นที่ sector จะเป็นหนึ่งในสามของพื้นที่ทั้งวงแต่พอดีตอนนี้ลูกยังไม่รู้พื้นที่วงกลมทั้งวงใช่ไหมครับ เออลูกก็เลยต้องปล่อยพื้นที่ sector ไปก่อน อีกเรื่องหนึ่งก็คือมุมที่รองรับ มุมที่รองรับ sector ก็เลยต้องเป็นหนึ่งในสามของมุมทั้งวง มุมทั้งวงคือมุมรอบจุดสามร้อยหกสิบ ดังนั้นมุมที่รองรับ sector เนี่ยก็ต้องเป็นหนึ่งในสามของสามร้อยหกสิบ ซึ่งก็คำนวณไม่ยากละ โอเคนะ แต่เดี๋ยวเราจะเขียนในรูปของสัดส่วนแบบนี้นะครับเขียนรูปสัดส่วนแบบนี้ก่อนนะครับ อ่ะดังนั้น เอ บี อ่ะ เขาอยากจะได้เรื่องมุมเนาะมุมที่รองรับ กูให้มุมที่รองรับตัวเนี้ยเท่ากับเซตา งั้นเซตา ก็ต้องเทียบกับ มุมทั้งวงคือสามร้อยหกสิบ อยากได้เรื่องไหนเขียนเรื่องนั้นก่อนเลย เขียนสัดส่วนเรื่องนั้นก่อนเลย แล้วข้อมูลที่เรารู้ก็เขียนตามมาข้อมูลที่เรารู้เป็นเรื่องของความยาวส่วนโค้ง นั่นก็คือความยาวส่วนโค้งจาก A ถึง B เป็นยี่สิบสอง ความยาวส่วนโค้ง เอ บี ความยาวส่วนโค้งต้องเทียบกับเส้นรอบวง งั้นเซตาส่วนด้วยสามร้อยหกสิบ เท่ากับยี่สิบสอง ส่วนด้วยเส้นรอบวงเป็นหกสิบหก ย้ายสามร้อยหกสิบ ตัดทอนเนาะถ้าท่องแม่ยี่สิบสองได้ก็แม่ยี่สิบสองไปเลยทีเดียวแต่ถ้าท่องไม่ได้ก็ แม่สิบเอ็ด นะครับ ถ้ายี่สิบสองก็ หนึ่งส่วนสามนะครับ เอาสามไปตัดสามร้อยหกสิบ ได้ร้อยยี่สิบ หนึ่งคูณร้อยยี่สิบก็ร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นเซตาจะเท่ากับร้อยยี่สิบองศา มุมที่รองรับ ความยาวส่วนโค้งจาก A ถึง B เท่ากับร้อยยี่สิบองศา มุมที่รองรับ sector มุมที่รองรับส่วนโค้ง มันก็สิ่งเดียวกันนี่แหละครับ เอาละทีนี้ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่ข้อ แปดจุดหนึ่ง นะครับ เออ ข้อ แปดจุดหนึ่ง เราต้องไปคำนวณพื้นที่วงกลมทั้งวงมาเก็บไว้ก่อน แล้วเราถึงจะมาเข้าสัดส่วนนะ ทันไหมลูก แปดจุดสอง ทันไหมลูก โอเค งั้นครูมาที่ แปดจุดหนึ่ง เลยนะครับ แปดจุดหนึ่ง ครับ เราต้องหาพื้นที่วงกลมก่อน โดยใช้ข้อมูลของตัวนี้ เส้นรอบวง ไอ้ตัวนี้คือ L L เท่ากับ หกสิบหก มันใช้หาพื้นที่ได้นะ ถ้าเรารู้ R เราก็หาพื้นที่โดย pi r กำลังสอง ถ้าเรารู้ L ใช้ L กำลังสองส่วนสี่ pi พื้นที่วงกลมเท่ากับ L กำลังสองส่วนสี่ pi L คือ หกสิบหก L กำลังสองก็ หกสิบหก คูณกันสองตัว สี่พาย สี่คูณยี่สิบสองส่วนเจ็ด ย้ายตัวล่างสุดขึ้นไปวางเหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลัก
หกสิบหก คูณเจ็ด
เออ ก็อยากได้เจ็ด
สี่คูณ
เจ็ด ขึ้นมาวางเหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลักนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็ส่วนสี่นะครับ
สี่ สี่คูณสอง
เออ แม่สองตัด ตัดคู่นี้ก่อน เหลือสอง เหลือสามสาม เอาสองไปตัด สามสาม สามสามคูณสามสามคูณเจ็ดนะครับ สองสามหนึ่งคูณด้วยสามสาม สามสามคูณเจ็ดได้สองสามหนึ่ง แล้วก็เอาไปคูณกับสามสาม หกเก้าสาม หกเก้าสาม เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เป็นเจ็ดเก้าสองสาม พื้นที่วงกลมเป็นเจ็ดเก้าสองสามโอ้แม่เจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อืม
คูณเปิดเลยเรื่อยเลย เอาใหม่ใหม่ขอที่ขอขอที่ขอที่ขอที่
อืม เออนั่น
หกสิบหกคูณหกสิบหกคูณเจ็ด
เจ็ดสิบ
สี่คูณยี่สิบสอง
สี่ สอง
โอเค
อืม
ยี่สิบสอง สามหกสิบหก สอง ได้สองครั้ง สองได้สามสิบสาม เก้าสิบเก้าคูณเจ็ดได้หกเก้าสามหกเก้าสามหารด้วยสอง สามร้อย สี่สิบหกจุดห้า ตารางเซน อ่ะพื้นที่วงกลมได้มาแล้ว ทีนี้ลูกก็จะหาพื้นที่ sector เนาะ ลูกอยากได้อะไรลูกเอาสัดส่วนของเรื่องนั้นขึ้นมาก่อน นะ อยากได้พื้นที่ sector เอาสัดส่วนเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ขึ้นมาก่อน พื้นที่ sector ต้องส่วนด้วยพื้นที่วงกลม แล้วลูกจะเอามันไปเท่ากับอะไรก็ว่าไป นะตอนนี้ สิ่งที่จะเอามาเท่ากันได้ถ้าในโจทย์เลยเนี่ยคือความยาวโค้ง โอเคไหมครับ นะความยาวโค้งจาก A ถึง B ความยาวโค้งจาก A ถึง B ถ้าความยาวโค้งก็ต้องเทียบกับ ความยาวเส้นรอบวงทั้งวง ไอ้สองตัวเนี้ย เป็นสิ่งที่รู้ข้อมูลครับ ตัวนี้ยี่สิบสอง ตัวนี้หกสิบหก ย้ำอีกทีนะครับ อยากรู้ เรื่องเกี่ยวกับอะไรเอาสัดส่วนของเรื่องนั้นขึ้นมาก่อน นะครับ อีกเอ่อแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องที่เรารู้ครับ นะครับ พื้นที่ sector ส่วนด้วยพื้นที่วงกลมคือ สามร้อยสี่สิบหกจุดห้า จะเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนหกสิบหก เพราะฉะนั้น พื้นที่ sector ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนหกสิบหก ย้าย สามร้อยสี่สิบหกจุดห้า ขึ้นมาคูณ ย้ายไปฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ตัดกัน ได้เศษเป็นสามเอาสามขึ้นไปตัด สามร้อยสี่สิบหกจุดห้า ร้อยสิบห้าจุดห้า เท่ากับร้อยสิบห้าจุดห้า ตารางเซน